ยอดเงินรางวัลลูกยางสาวไทยจากผลงานชนะ5เกมเรียกได้ว่าได้จบการแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจบการแข่งขันในวอลเลย์บอลชาติลีกปี2022ด้วยอันดับที่8หลังพ่ายให้กับตุรกีเจ้าภาพของรอบไฟนสลด้วยสกอร,ร์1-3เซตในรอบก่อนรองชนะเลิศ สนามอันคาราสปอร์ทฮอนในกลุงมอันคาราทีมสาวไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายหรือรอบไฟนอ์ของสุดเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรกด้วยการทำผลงานชนะ5แพ้7และจบอันดับ8จากรอบแรกขณะเดียวกันในยังมีเงินรางวัลในแต่ละนัดให้กับทุกทีมที่ลงแข่งขันเป็นจำนวน13,750เรยห้าสรียญสหรัฐประมาณ5 0 0แสนบาทโดยแบ่งเป็นทีมชนะรับไป9,500รยเหรียญสหรัฐประมาณ3 4แสนบาทและทีมแพ้รับไป4,250หเหรียญสหรัฐประมาณ1 5แสนบาท โดยผลงานของทีมสาวไทยลงสนามไปทั้งหมด12นัดในรอบแรกพ้าชัยชนะไปได้5เกมรับเงินรางวัลไป47,500เหรียญสหรัฐประมาณ1.7ล้านบาทและแพ้ไป7เกมรับไปทั้งหมด29,750เหรียญสหรัฐประมาณ1ล้านบาทรวมเงินรางวัลที่รับจากรอบแรกทั้งหมด77,250เหรียญสหรัฐประมาณ2.8ล้านบาท รวมไปถึงผลงานในการผ่านเข้ารอบไฟนอลส์และจบการแข่งขันในอันดับ8ทางยังมีเงินรางวัลมอบให้อีก4 0,000เหรียญสหรัฐประมาณ1.4ล้านบาทรวมแล้วทีมสาวไทยรับเงินรางวัลจากรายการนี้ทั้งหมด1 1 10, 7 2 5 <c> 0 <oughs> เรยหรียญสหรัฐประมาณ4.2ล้านบาทนอกจากนี้เอสผู้สนับสนุนหลักของทีมชาติไทยยังมอบเงินรางวัลพิเศษ1ล้านบาทในการลงเล่นในรอบไฟนอลส์ของศึกอีกด้วยเรียบเรียงโดยทีมงานซีอินูส